สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะรีวิวแปรงนะฮะติดเครื่องตัดหญ้านะฮะ ฮอนด้า GX50 นะฮะเข้าไปชมคลิปกันเลยฝาบ ตัวนี้เป็นแปรงขัดนะฮะ จะเอามาติดที่ปลาย หัวเกียร์นะฮะก็คือ ใช้หัวเกียร์ทั้งหมดเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวนี้นะ ไม่เหมือนกระปุกเอ็นตัดหญ้านะกระปุกเอ็นตัดหญ้าจะใช้เฉพาะเกลียวนะฮะ อันนี้ใช้การ ประกบ นะฮะประกบเฟือง ประมาณนี้ นะฮะ ตัวนี้จะใช้ขัด เป็นพวกพื้นนะฮะ พวกพื้นสกปรก <laughs> พื้นสกปรก ซะงั้น เดี๋ยวเข้าไปดูของก่อน ด้านหน้าเขาบอกว่าอะไรนะ กรุณาถ่ายวิดีโอ <laughs> ขนาดแกะกล่องพัสดุ <laughs> อันเนี้ยถ่ายคลิปเลย ลง YouTube อีกต่างหาก โอ้ยแปรงนะฮะโอ้ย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  แปรงขัดพื้นนี่เป็นไงเล่า8 นิ้วนะโอ้ย นี่ คือความกว้างเนี่ยมันก็มีผลนะ มีผลต่อกำลังด้วยนะฮะ แต่ว่า มันแคบไปมันก็เร็วดีอ่ะ มันกว้างไปมันก็มีผลต่อกำลังเครื่องถ้าแรงม้าน้อยๆ เครื่อง2จังหวะแล้วก็งานแบบหนักๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะ นี่ ประมาณนี้ แกะยาก เอาเก็บไว้ เอาไว้ใช้รีไซเคิลนะ <laughs> เพื่อขายของใน Lazada Shopee อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะฮะ ก็ราคาอยู่ประมาณ270มั้งค่าจะส่งประมาณ300 340แถวๆนั้นนะฮะ ประมาณนี้โอ้โห นี่เป็นไงแล้วว้าว มันก็ต้องใช้ตัวหน้าแปลนของเครื่องตัดหญ้าด้วยนะ ตัวนี้น่าจะ3 มิลพอดีนะฮะ น่าจะ3 มิลพอดีเดี๋ยวผมตีลังกาให้ดูก่อนนะว่ามันจะอยู่ลักษณะไหน แป๊บหนึ่ง เขาบอกรีวิวมันต้องรีวิวเวอร์ รีวิวเวอร์ แหมรีวิวเวอร์ตลอดท่านอธิบาย นี่นะฮะมันจะอยู่ลักษณะนี้นะ แต่มัน3 มิลอ่ะ อันนี้มันหนาเกินนะ <laughs> มันฟาดไปล้อ ไปประมาณ5 มิลอ่ะ แต่คิดว่าได้นะ แต่วันนี้คงยังไม่นะคิดว่า หรือว่า จะลองให้ท่านผู้ชมดู เผื่อจะได้ส่งคืนซะงั้น <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ก็คือ จะมาติดที่ตัวนี้นะ อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นคลิปต่อไป เพราะว่าอาจจะต้องโมดิฟายนะฮะ เกรงว่ามันจะไม่จบ นะฮะ คราวนี้เครื่องตัดหญ้าเราก็ ขัดพื้นได้ด้วยนะฮะ ตรงไหนที่มันลำบากนะฮะก็เอาตัวนี้เข้าไป นะฮะ แล้วตัวนี้มันนิ่ม มันไม่เหมือนสลิง นะฮะเอ็นสลิงหรือว่า เขาเรียกใบขัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะฝอยอ่ะ เขาเรียกลวดขัด นะฮะถ้าเป็นลวดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อพื้นผิวที่เป็น อะไรอ่ะพวกกระเบื้อง นะฮะ พวกเซรามิกพวกกระเบื้องพวกพื้นปูนพวกอะไรเนี่ย คือถ้าเป็นพลาสติกเลยเนี่ยมันก็เหมือนแปรงขัดพื้นนะฮะเป็นพลาสติกนะฮะ มันก็มีผลน้อยกว่านะฮะ หรือไม่มีผลเลยเพราะว่าพลาสติกก็จะสึกหรอนะฮะ ไม่เหมือนลวดสลิงพอไปโดน กระเบื้องหนักๆเข้ากระเบื้องก็กลายเป็นรอยขีดข่วนได้นะฮะประมาณนั้น ก็ตรงนี้ใช้งานดีนะ แต่อันนี้ไม่รู้ made in อะไรนะฮะ ไม่บอกน่าจะในไทยนี่แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ ก็มี เครื่องมือชนิดใหม่นะฮะเข้ามาเสริมทัพ <laughs> ตัวเดิมนะแหมเดี๋ยวจะบอกว่า Honda อะไรก็อะไรก็ Honda ก็จะให้ไปไหนมันก็ต้อง Honda นะฮะ ก็4จังหวะนะประหยัดน้ำมันนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ